สวัสดีค่ะ กินข้าวกัน ข้าวน้ำพริกปลาทอด เลิกงานกลับมาฮอดบ้านพี่น้องหิวข้าว ปลามาทอดปลาตกไว้ตั้งแต่ เฮ็ดแช่ฟรีซเอาไว้ พอจะกินก็เอาออกมาทอดพี่น้อง ปลายังดุปลาเอ้ย ได้เป็นน้ำพริกปลาแดก ปลาแดกซุกแล้วก็น้ำพริกแมงดา แซ่บอยู่จ้ะ อากาศข้างนอกฝนตกพี่น้องเอ้ย อิจฉาคนได้กลับไทยเนาะ นั่งบ่ฮู้ว่าจะได้กลับเมื่อใด อันนั้นก็บ่แล้วอันนี้ก็บ่แล้ว สร้างโครงก็ยังบ่ทันได้สอบ เรียนขับรถก็ยังบ่ทันได้จบ เงินก็บ่ทันมี ปลาแดกสับสุกนี่บ่ บ่ค่อยมักส่ำใดเว้ย ปลาแดกสับสุกบ่ค่อยแซ่บ รสชาติเป็นจั่งใดดุ <coughs> ปลาทอดพี่น้องปลาทอดกรอบๆ กินแค่นี้แหละค่ะมื้อนี้ กินเสร็จก็จะไปอ่านหนังสือต่อ แซ่บพี่น้อง ทอดปลากรอบๆ อืม ทอดเป็นก้างกรอบพี่น้อง ทางไทยน้ำก็ท่วมเออ ท่วมคักท่วมแน่ แต่บ้านนี้น้ำบ่ท่วม บ้านนั่งต้นเขา <laughs> จะซื้อบ้านในเมืองนี่คิดแล้วคิดอีกพี่น้อง ย่านน้ำท่วม น้ำท่วมนี่จบเลย อืม อืม เอาไข่ยังมากัน แบบ บ้านนี้นั่งอยู่เทิงเขาน้ำบ่ท่วม คันบ้านนี้นั่งท่วมโคราชนี่ท่วมเบิด ทุก ทุกอำเภอคันบ้านนี้นั่งท่วมนะ <laughs> ปลาทอด อืม เดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมเดี๋ยวแดด อากาศพี่บ่า อีนางว่าน้ำปลาอันใดก็บ่แซ่บเท่าน้ำปลาทิพรสพี่น้อง อีนางมักกินน้ำปลาทิพรสนะ มันนัวดีไหม อืม ปลาตัวที่สองนี่บ่กรอบเว้ย อีนางว่าปลาทะเลคันบ่ทอดให้มันกรอบให้มันกรอบนี่บ่เป็นตากินเดะ คันทอดกรอบแล้วก็ต้องกินเลยอย่าปล่อยให้มันเย็นเพราะถ้ามันเย็นแล้วมันเหนียว แซ่บขนาด เว้ย เนื้อปลามันบ่คือเนื้อปลานิลบ้านเราแหมเป็นจั่งใดดุ เป็นแข็งแข็ง ปลาบ้านเราแซ่บกว่าพี่น้อง อืม ตอนแรกว่าจะไปเดนมาร์ก ไปเที่ยวเรือ แต่ไปมาบ่ได้ไปแล้ว ใช้เงินหลายพี่น้อง ย้านมาก ถึงแม้ว่าอีนางจะไปฟรีแม่นบ่ อีนาง อีนางกับพ่อใหญ่ไปเรือฟรี แต่ว่าก็ต้องจ่ายค่าอาหารน่ะนะ หัวจักบาทบุ อาหารบุฟเฟต์ ต้องจ่ายเนาะค่ะ ต้องซื้อ อีนางเคยถามพ่อใหญ่ว่า เอ้า เรา เราไป เราไปขึ้นเรือกันอย่างเดียวบ่ได้บ่ อาหารเราเตรียมไปกินกันเองอย่างเงี้ย แบบว่าห่อข้าวไปกินเองจั่งซี้นะ บอกบ่ได้ ต้องซื้อ เรียบร้อย อิ่ม แดดหายแล้ว มาแป๊บเดียว อิ่มเลยพี่น้อง อันนี้เหลือไปกินเมื่อเด็ก <laughs> มีตอนเมื่อเด็กพร้อม ไปแล้วพี่น้องคะไปอ่านหนังสือ อ่านหนังสืออหย่างมากฎจราจรอีนางไปยืมมาจากห้องสมุดอยู่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ยายนางมีบัตรยืมยืมหนังสือฟรีในห้องสมุด แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
Thanks a bunch.